ยอัดไปเลยจ้าสองเซต น้ำพริกของนุชอะคือมันมันเข้มข้นนะค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็เผ็ดนำเผ็ดมากนะเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนะคะมีสี่รสชาตินะคะในหนึ่งเดียวนะคะมันจะไม่ใช่โดดแค่รสชาติเดียวนะมันจะมีสี่รสชาติในหนึ่งเดียวนะคะติดหวานนิดนึงถ้าใครไม่ทานหวานเลยไม่ต้องสั่งเพราะของฉันติดหวานนิดนึงนะแต่คือจะเผ็ดนำนะคะจะทานแบบปกติได้เลยกับไปทำเมนูกับข้าวต่างๆนะคะนู่นนี่นั่นได้หมดนะคะแล้วก็ส่วนร้านอาหารนะคะแนะนำว่าให้สั่งขนาดหนึ่งกิโลไปนะคะจะค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะ รสเสียงเบาไปไหมเพลงมันเปิดนะ ที่จริงมันก็ต้องใช้ไมค์ได้แหละแต่ขี้เกียจเสียบไมค์อันนี้เสียบสายชาร์จแบตอยู่ มันมีความเข้มข้นค่อนข้างเยอะนะคะมันจะแบบไม่ได้เหลวไม่ได้ไม่ได้เหลวนะแล้วก็ บางคนถามว่ามีน้ำมันไหมแบบผัดหรือเปล่าของนุชนะคะบอกเลยว่ามันไม่ใช่แบบผัดนะคะแล้วมันก็คือจะไม่มันไม่เยิ้มไม่เลี่ยนไม่เหม็นหืนเก็บเก็บตะดือลิ้นพันเก็บแช่ตู้เย็นไม่เป็นไข่จ้าคือถ้าเป็นไข่ก็คือเป็นไข่น้อยมากนะถ้าใครอยากรู้นะคะไปดูคลิปเก่าๆที่นุชทำเมนูต่างๆได้เลยนะว่าเวลาทำเมนูแล้วอ่ะมันมีตัวน้ำมันอ่ะลอยอยู่ข้างบนหรือเปล่านะคะไปดูได้เลยไปหาดูได้เลยนะคะ แล้วก็ของเราอ่ะทำไอ้นี่ได้นะเว้ยอะไรนะ แมงยำแมงกะพรุนน้ำมันงาป่ะเออก็ใช้น้ำพริกนุชได้นะใช้ได้เหมือนกันเพราะว่านุชก็ใช้น้ำพริกของนุชอะผสมกับน้ำพริกเผาปกตินะคะอัตราส่วนก็คือจำนวนเท่ากันเช่น น้ำพริกของนุชหนึ่งช้อนชาไอ้น้ำพริกปกติน้ำพริกเผาปกติที่เป็นสูตรหวานนะก็หนึ่งช้อนชาอัตราส่วนเท่ากันหรือว่าถ้าใช้ครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งต่อครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแหละเพราะว่าของเราจะเป็นเผ็ดนำใช่ไหมแต่น้ำพริกหวานหวานอ่ะไอ้น้ำพริกเผาที่แบบผัดหอยลายอะมันจะเป็นหวานนำเราก็จะแบบไปตัดกันนั่นแหละเออ มาชั่งกันดีกว่า ทำงานกันอยู่ละซี่ทำงานกันอยู่ละซี่อันนี้กี่โมงแล้วอ่ะสิบโมงครึ่ง ระวังดูไปแล้วก็จะหิวไปนะคะ คราวนี้นุชก็คือจะได้ไม่ต้องตะโกนแล้วขี้เกียจตะโกนแหกปากแล้ว ถ้าใครมีอะไรสงสัยถามได้นะถามได้นะเพื่อน ถามได้เลยแม่ค้าตอบให้ แล้วก็ไอ้คลิปอะที่นุชบอกว่านุชโดนโกงจากไอ้ตัวไอ้นี่ใช่ปะตัวยิงอะ ตัวยิงวันที่ผลิตอะ ต้องขอบอกว่าของนุชอะมันเป็นการได้สินค้าไม่ตรงปกกับที่ร้านค้าเขาลงรูปถูกต้องไหมแต่บางคนอะอย่างนุชอะนุชไปลงใน YouTube ด้วยนะคะคราวนี้คลิปนุชอะมันก็มีคนมาเม้ม เขาก็มาบอกว่าระวังพวกกล่องสุ่มด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยกล่องสุ่มก็มีนุชก็เลยบอกว่ากล่องสุ่มมันจะไม่เหมือนได้สินค้าไม่ตรงปกกล่องสุ่มมันก็คือกล่องสุ่มถูกปะคำว่าสุ่มนะคะมันไม่ใช่ว่าสินค้าตัวนั้นนะคะคิดง่ายๆนะว่าถ้าร้านเขาอะทำแล้วเขาขาดทุนอะเขาทำทำไม มือถือเครื่องละเท่าไหร่ แล้วเขามาให้คุณกล่องละสองร้อยสามร้อยบาทคุณจะได้มือถือหนึ่งเครื่องคุณคิดนิดนึง อย่าเอาความโลภตัวเองว่าอยากได้อยากได้นะคะ เราจะเป็นเหยื่อของการตลาดประมาณนั้นแหละ กล่องสุ่มอะคำว่าสุ่มอะมันก็บอกอยู่แล้วถูกต้องไหม มันอาจจะแบบว่าหมื่นกล่องมีมือถือแค่กล่องเดียวก็ได้ไอ้ที่เหลือมันก็ฟาดเรียบค่ะมันจะใส่อะไรยัดเข้าไปก็ได้นะคะ ถ้าอยากได้จริงๆเก็บเงินนะคะเดือนละพันก็ได้ค่ะแล้วก็ให้ได้ตังค์ตามจำนวนแล้วก็ค่อยไปซื้อร้านโทรศัพท์เอาค่ะได้โทรศัพท์มือถือแน่นอนไม่ต้องไปนี่หรอกยังไงก็เราอะไม่มีทางได้หรอกไอ้คลิปอะที่มันทำมาว่าคนได้จริงๆอะเป็นหน้ามาหรือเปล่า การตลาดเข้าใจไหม เหมือนพวกโฆษณาทั่วไปอะที่เขาเอาดารามาโฆษณาถามหน่อยว่าดาราเขามีรายได้เงินจำนวนเท่าไหร่เขาจะใช้สินค้าตัวนั้นบ้างไหมใช้จริงๆบ้างไหมคิดแค่นั้นเอง ร้อนนะดิ
ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันจึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหมที่ไรที่เรานั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอมันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันจึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เรื่องไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันแล้วโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
จะเสร็จแล้วใกล้จะหมดหม้อแล้ว เดี๋ยวต้องปลาดแล้วแหละเดี๋ยวต้องปลาดแล้ว ขอขอลุกก่อนนะเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วมันนั่งแล้วเริ่มไม่ถนัดแล้ว แป๊บนึงนะคะ มันก็จะเหลือประมาณนี้แหละ โอ้ยติดแป๊บนึง เต้เต้เต้หลบหน่อยได้ปะเต้หลบหน่อยได้ปะไม่งั้นเต้มุดเข้าไปข้างในก่อนลูกมุดเข้าไปข้างในก็ได้มุดเข้าไปข้างใน อ่ะหนูนอนข้างในนี่ไปไปมุดเลยเร็วมาไปมุดไปเออมุดเข้าไปเลย มานอนเกะกะ
มันบังเอิญฉันไม่มีใครเพราะเธอที่ฉันคนที่ใจมาก ตัวเธอเลยมาเยอะมันบังเอิญว่าฉันทำในใจในจริงๆฉันไม่เธอเดินข้าง แต่ฉันยังไม่มั่นใจ รอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอกว่ารัก เธอก็ยังไม่บอกเธอก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไร
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราก็ติดสติกเกอร์ก็คือจบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวซีลซีลสำหรับถุงขนาดหนึ่งกิโลกับห้าร้อยกรัม
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญหรือไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
คือมันต้องกดแบบให้ลงล็อกแบบดังแป๊กนะ
จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ
ไม่งั้นมันจะแบบว่าเวลาส่งไปมันก็จะซึม
ที่ดึงฉันและเธอมาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้ว
ที่จริงอ่ะกระปุกเนี้ยมันสำหรับใส่เต้าหวยนะแต่เราอ่ะก็ถามร้านค้าแล้วเขาบอกว่า
ไม่อยากให้ใครมา
พวกเป็นน้ำมาใส่ได้แล้วมันไม่ซึมเว้ย
ข้างกัน
เออเราก็เลยเอามาใช้แต่ที่สำคัญอ่ะคือเราชอบที่มันเป็นสีชมพู
ที่ได้ ต้องไปมองไกล
พี่สาวบอกว่าแม่งเหมือนน้ำพริกกะปิเว้ย
แต่หากจะมีอะไรที่ฉันตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก กันเท่านั้นที่มีฉันรู้เพราะเราคู่กัน อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญจะไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็
ทำไมต้องไปมองไปแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า อะไรที่ข้างตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก คำนั้น ตรงนี้ฉันอยู่
อะยาย ร้องทำไม
ข้างกลางขออยู่ข้างกันไป ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ น่าจะใช่กับน่าจะใช่ฝาของมันนะเราก็ไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละ โอ้น่าจะใช่แหละ โอเค อันนี้ก็คือกระปุกอีกอย่างหนึ่ง ที่จริงอันเนี้ยตอนแรกอะสั่งโรงงานอีกโรงงานหนึ่งแล้วคราวเนี้ย คือที่ดึงอะมันเหนียวดีเกินดีเกิน
ก็รู้ใครๆก็มองว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันทำไม
ดึงแล้วดึงแบบไม่ขาด มีปัญหามากโรงงานแรกก็เลยแบบหาโรงงานอื่น
ที่ไหนเธอต้องเจอฉันตลอดเวลายอมรับว่าในบางทีก็มีที่ฟ้าคิดไปอย่างนั้นก็เหมือนว่าเรามีกันที่ฉันคุ้นเคย
เงาลมแรง
แต่ความเป็นจริงคือคนที่ไม่ใช่จะไกลแค่ไหนจนเท่าไรก็ไม่ใช่แค่ขี้ไกลแต่ก็ยังไม่ใช่ เราก็เหมือนกันลงมาที่มันไม่มามันไม่ใช่ปลาถึงมีครีบและมีหางมันก็ยังไม่ได้เป็นปลาและตัวฉันก็คือเพียงเธอแค่เพื่อนไม่ได้ไม่ได้แฟนเธอถึงใคร
แป๊บนึงนะ
ว่าใช่เธอว่าไม่ได้เป็นแฟนเธอ ความเป็นจริงคือคนที่ไม่ใช่จะไกลแค่ไหนจนเท่าไรก็ไม่ใช่แค่ขี้ไกลแต่ก็ยังไม่ใช่ เราก็เหมือนกันลงมาที่มันไม่ใช่ปลา ถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่ ต่อให้ใกล้เธอเท่าไรฉันก็ไม่ใช่แฟน